อารมณ์ดีนะเทปนี้เนี่ย
อารมณ์ดีแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ EP ที่กูเฝ้ารอมากที่สุดอีก EP หนึ่ง
เท่าไหร่แล้ว
กูเฝ้ารอทุกตัวแหละ
พอเราทุกอัน
เป็น figure หุ่นหมีที่สวยที่สุดในความเห็นของกูตอนนี้
นั่นก็คือ
คูมามง
ใช่เหรอวะ
ตั่วเฮียไร
บาโทโลมิวคุมะอดีตเจ็ดเทพโจรสลัด
มนุษย์ผู้กินผลนิคิวนิคิวหรือว่าผลปุ่มเนื้ออุ้งตีนหมีนั่นเอง
เชื่อว่าเป็นตัวโปรดของหลายๆคนนะครับเพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ character เนี่ยมันทำให้ดูน่าติดตามน่าค้นหา
แล้วโปรไฟล์มันลึกลับนะมันแบบเคยเป็นราชามาก็มาเป็นเจ็ดเทพมาเป็นคณะปฏิวัติอีกแล้วก็เข้าร่วมการทดลองของดร.เวกพังเป็นอาวุธมนุษย์
ใช่ใช่ นะใหญ่ขึ้นทุก EP ครับ Last Leaf บาโทโลมิวคุมะนะครับผมก็เนี่ยข้างหน้าตาคุมะเด่นมาก ข้างๆไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเป็นแบบ spot UV Last Leaf แล้วก็มีบอกชื่อบอกไซส์1:8อะไรเงี้ยครับผมโอเคครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบเนี้ยประมาณนี้นี่ว่ะมีการ์ดมาก่อน
เอ้ยมันมีความเป็นแบบเป็นโบชัวเฮ้ยเป็นคู่มือมีคู่มือตลอดด้วยอ่ะ
เอ้ยมันเป็นคู่มือ เอ้ยมีคู่มือว่ะ
instruction ครับผม
มันเห็นพวกเราโง่ขนาดนี้เลยเหรอวะฮะ
part มันเยอะไง
จะรวยคนเดียวล่ะ
นี่มันมี part effect ทั้งหมดก็8 part แล้ว
ควันอีกประมาณ10 part ครับผม
แล้วก็ตัวคุมะอีกประมาณ4 part นะครับ
โอเคไปต่อเลยดีกว่า
มา
กึบทุกอัน เหลืออันเล็กอันหนึ่งเนี่ย
ทิ้งเลย
<laughs> หรือหักว่าอันเนี้ย
อะไรหักอีกแล้วมึง
มันหักจากไหนมันไม่ได้ดูมีอะไรหักนะ
อันนี้อ่ะ
ใช่ปะ
เยี่ยมมากโดโด
โอ้โห
เพื่ออะไรวะ แม่งแยกมาอันหนึ่ง
อันนั้นคือเพื่ออะไรไม่รู้เลย ไงล่ะ
ขอ2คำดิเฮีย
สวยมาก
3คำ
โคตรสวยมาก
4คำ
สวย ส่งมาเร็วบอกแล้วว่าแม่งสวยที่สุดในบรรดาคูมาที่แบบงานออกมาสำหรับกูนะตอนเนี้ยเพราะว่ากูรู้สึกว่าคูมามันคือแค่นี้เลยเว้ยตัวมันกับพลังมันปกติมันจะมีการเอาคนแบบกระเด็นอะไรอย่างนี้มาอยู่นะกูว่ามันเยอะไปนิดนึง
ตั้งอยู่ในห้องแล้วมันดูแพงขึ้นมาเปิดไฟโชว์ไหมเฮีย
นี่
นี่ เจ๋งว่ะ
ภูมิใจนำเสนอครับนำเหนอ
เจ๋งเจ๋ง
มาเข้า detail กันหน่อยคือกูว่าหน้ามันอะทำได้เหมือนในการ์ตูนเลยนะ
แล้วก็ชอบที่แบบเสื้อผ้ามี texture มันเป็นสิ่งที่เราดูการ์ตูนไม่เห็นไง
แต่เนื่องจากมันเป็นงานเก่าแหละมัน 2018 มั้งตอนมา texture มันจะยังมีความใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้งานใหม่ๆ texture มันจะเริ่มแบบย่อตามสเกลของชิ้นงานไปแล้ว
แล้วก็มันมีรอยแผลนะที่เหมือนคล้ายๆโดนฟันนะก็จะมีเครื่องจักรที่อยู่ตรงไหล่มันแล้วก็ข้างหลังมันที่เป็นแผลเหมือนกัน
พลังตุ่มเนื้อมันก็คือแบบไม่ได้ใสกิ้งอะมันเป็นแบบมีความขุ่นๆหน่อย
พลังของคูมะมันจะเป็นมันก็ยังไม่บอกหมดว่าทำอะไรได้บ้างมันก็สะท้อนได้ดึงความเจ็บปวดซึ่งค่อนข้างจะเป็นนามธรรมแปลงรูปเป็นของเป็นโมเดลเป็นของเป็นรูปปั้นเนี่ยมันดูแข็งแต่ก็ไม่ได้แข็งมันดูนุ่มแต่ก็ไม่ได้นุ่ม
แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาที่เราพวกเราว้าวกันก็คือตรงฐานของมันคือเราไม่ได้สังเกตมาก่อนแต่ว่าที่เขาเพิ่มมาก็คือเป็นตัวกะโหลก
คือตอนพี่กูก็ไม่เห็นตรงนี้
ภาพนี้
แล้วไม่ใช่กะโหลกกะโหลกกะลาไงกะโหลกแบบเท่ไงแล้วคือควันมันเนี่ยมันจะแบบมันมีความเป็นมุกอะ
ใช่ ด้วยความที่มันพยายามจะคุมโทนหรือเปล่าไม่รู้กูว่ามันเข้ากับภาพรวมดีนะ
ใช่เพราะว่าอย่างเสื้อมันก็คือไม่ได้เป็นดำสนิท
ทุกอย่างมีความหม่นในตัวมันอยู่
คือมันจะไม่ดำสุดไม่ขาวสุดกูชอบการลงสีมือมันนะมันดูว่า มันเป็นมือของชายกร้านโลกที่แม่งมันไม่ได้แบบ
โอ้โหชายกล้านโลก
มันดูมือมีความสกปรกอยู่ในมือมันฮะ
มันไม่ได้เนื้อ อารมณ์ประมาณนั้นไง
ฐานมันนะก็คือมันจะมีปุ่มเนื้ออยู่
<laughs> น่ารักน่ารัก
อ๋อตรงข้างหน้าฐานน่ารักมาก
ด้วยความน่ารักของมัน
ใช่
ซึ่งพอทุกอย่างประกบวางรวมกันเนี่ยเราฟอร์มมันถูก swirl ขึ้นไปแล้วก็บิด twist อย่างเงี้ย
โอ้โห
มัน
สับเยอะเว้ย
<laughs> มันทำให้งานนี้มันออกมาค่อนข้างที่จะสมมาตร balance แล้วก็มันเต็มอ่ะ
9.5
ครับผม
กล่องอันนี้กูชอบมากเลยนะเป็นสิ่งที่กูพูดมาหลาย EP ที่แบบว่าอันนั้นเยอะเกินไปน้อยเกินไปกูว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วทำยังไม่ถึงอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วเว้ยแค่นี้คือสวยมากแล้วมึงทำแบบรูปคูม้ามานิดนึงแล้วก็เป็นแบบตาอะไรที่มันแบบบ่งบอกความเป็นตัวนั้นอ่ะก็จบแล้วแค่เนี้ย9คะแนนเลย
โอ้
โอ้ยนี่กูชอบมาก
อันนี้เป็นกล่องที่คะแนนเยอะมากเลยนะ
มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละกล่องแบบเนี้ย
โอเค
ตรงปกอันนี้กูว่ามันก็ตรงปกมากนะเพราะว่าด้วยความที่รูปที่มันโฆษณามันก็ไม่ได้มาเจาะทีละอันใช่ไหมแล้วงานมันใหญ่อะกูว่าโดยรวมมันคือตรงเลยแหละกูให้ 9.5 แล้วกัน
อ่ะงั้นเรามาดูความคุ้มค่าความดีต่อใจแล้วกันเฮียว่าไงบ้าง
กูว่าแม่งให้10
ยิ้มตลอด EP
จริงๆก็อยากจะให้10นะแต่ด้วยความที่ราคามันสูงอยู่อะ 14,000 อะ
อืม
สำหรับกูมันยังสูงอยู่นะแต่กูก็แม่งชอบจริงๆอะ9แล้วกัน
อืม
ก็ยังไหวแหละ
เออ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP Kuma
เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูชอบมากถึงขนาดกูซื้ออีกตัวต้องมาวางคู่กันเลยนะ
อ้าว
นี่
โอ้โห โอ
ไง้ เป็นโซโลจาก ZZ Studio เป็นไงวางคู่กัน
แม่งโคตรติ่งเลย
ยังไงตอนนึกถึงแบบคุมะกับโซโลก็ต้องฉากเนี้ย
ใช่เพราะว่ามันเป็นฉากเด็ด
ฉากตำนานในดวงใจของแฟนโซโลหลายคน
คือโซโลอ่ะมันเป็น WCF นะแต่ว่าความรู้สึกกูตอนดูในการ์ตูนอ่ะแม่งคือสเกลเนี้ยเว้ยเพราะว่าคุมะในการ์ตูนมันแบบใหญ่กว่าแบบใหญ่เหี้ยๆมันเลยแบบโซโลสเกลนี้กูรู้สึกว่าเข้ากันกับตัวนี้ได้ดี
อ่ะกูพูดจบจริงๆนะ
จบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Kuma Last Sleep
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และตามเราเช่นเคยนะครับ
ครับแล้วก็ EP หน้าจะเป็นตัวเฮียไรแล้วจะมีตังซื้อกันไหมก็ติดตามได้ผมขอบคุณครับผมน่าจะหมดแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ไม่ซื้ออีกแล้วใช่ไหม
โอ้